chelsea ยอมรับแล้วว่ามีแนวโน้มที่พวกเขาจะเสีย Mateo Kovačić ในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามรายงานของเดอะการ์เดียนโควาซิชเหลือสัญญาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้นและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสัญญาทำให้อนาคตของเขายังเป็นเครื่องหมายคำถามกับ chelsea ซึ่งจะไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าจำเป็นที่ต้องลดขนาดทีมลงหลังจากใช้จ่ายเสริมนักเตะเป็นว่าเล่นและท็อดโบลี่เจ้าของทีมไม่อยากจะเก็บนักเตะที่เหลือสัญญาอีก 12 เดือนสุดท้ายเอาไว้สโมสรต้องระดมทุนขายนักเตะออกไปในบางส่วนและโควาซิชก็น่าจะเป็นหนึ่งในแข้งที่ถูกปล่อยออกไปเช่นเดียวกับเมสันเมาส์ที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันโควาซิชย้ายมาจากเรอัลมาดริดในปี 2018 ก่อนที่จะเซ็นสัญญาถาวรอีก1ปีต่อมาโควาซิชเป็นกำลังสำคัญให้โทมัสทูเคิลและทั้งคู่อาจจะกลับมาร่วมงานอีกครั้งที่บาเยิร์นมิวนิกขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์